โทรศัพท์พอตีสองก็นอนเลย
โอ้อย่าออกก่อนนะครับ อย่าออกก่อนนะ
เอาแล้วตอนนี้
ฟาวนะ
ครับ Enduro ทั่วไป
นักกรรมการช่วยเช็คด้วยนะถ้าใครออก
เออ
สองสามศูนย์
อยู่นอกเกตนะออกก่อนนะนักแข่งอื่นจะประนามกรรมการได้
สองห้าศูนย์สามร้อย
ใช่ ใช่
รุ่นนี้รุ่นใหญ่ด้วยนะครับ
เกตนี้เยอะแยะไม่อยู่
รถระดับจะประมาณยี่สิบคันครับ
รุ่นนี้ holeshot จะเป็นของ
ว่า
งานที่เบสเฮฟวี่นะครับ
ใครครับต้องดูกันเลย พอแล้วอดีตขายติมรู้ไม่ต้องบีบแต่อ่าพี่พี่ฤทธิ์นะพี่ฤทธิ์ห้วยกระเจ้า
เริ่มนะครับตีธงชี้แล้วนะว่าคุณพร้อม
นะพี่ฤทธิ์ต้องเอาธงเขียวเช็คพี่ฤทธิ์แล้วก็เอาธงแดงชูขึ้นพี่
ผิดธง
พร้อมนะครับ เตรียมออกครับ
ผิดธงแล้ว
ตอนนี้ส่งเจ้าแฟบลงนะตองหนึ่งแล้วก็ส่งเจ้าฟุกลง
อ่ะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ
ไปแล้ว
โอ้ยเอาแล้วโอ้โหโอ้
เจ้าฟุกนำไปแล้วครับผม
ยพระเดชแสงเทียน
อนุเดชแสงเทียน
รถเจ้าต้นบ้านแพ้วนะสามร้อย
อนุเดชแสงเทียน สินสอนสินชัย
L
สวัสดีพี่น้อง
เอ้ย โดนเบียดนิดนึงเจ้าต้น
มาฟังผมร้องกันสักหน่อย
เจ้าฟุกโดนเบียดโดนกระแทก
ตอนนี้เข้าไม่ใช่โหดช็อตซะแล้วเป็นของสิงห์กรนครปฐมมา
เออ
ไปแล้วลอยครับ
โอ้โห
เอนดูโรลอยได
อีเจภาพติดลงแล้วต้อนนี้ศิลปากรขึ้นประดับในขณะนี้ครับ จากนครปฐมครับได้ holeshot ด้วย
ละนาดครับละนาดชุดนี้
ครับอนุโลรุ่นใหญ่ครับตอนนี้ขึ้นมาแล้ว
ชุดนี้ละนาดมาแล้วเจ้าฟุกมาที่สามพี่มาที่สองครับ
อดีตเสเปรียบกับช่างยิงไม่ยอมครับขณะนี้สองครับสามนัดขึ้นมาแล้ว
เบอร์สิบเอ็ดสามร้อย L เช่นกันกำลังแรงตอนนี้โอ้โหสามร้อย L นี่สุดๆครับผม
นี่โอ้โห
โดดได้ครับ
นี่นะครับผู้ชมต้องดูกันเลยรุ่นนี้รุ่นใหญ่นะครับเป็นรถที่เราใช้ขึ้นป่าขึ้นเขาไปให้ของ
มาแล้วครับเนินท็อปครับ รอบแรกครับผมเบอร์สิบเอ็ดสามร้อย L ตายี่ครับเจ้าฟุกที่สามครับ
เด็กยากจนไปตามผู้ร้ายตามเขตชายแดนครับตะเข็บชายแดนนี่ครับตัง
รถจากต้นบ้านแพ้ว รถศูนย์โลครับผม
อ่าอนุโลโหรถนี่ครับรุ่นนี้เครื่องยนต์ใหญ่ก็เลยโอ้โห
จากดี้_บ้านโป่งครับผม ตายี่จะยันอยู่ไหมแต่ยันเจ้าฟุกตลาดเขตอยู่ไหมเจ้าฟุกลอยไปแล้ว
โอ้โห เครื่องยนต์ก็ 300 ซีซี 250 230เราเข้าไป
เสียบในไปแล้ว เสียบในตะยิกไปแล้ว
อ่านี่
ตะยิกโดนไปแล้วฟุกขึ้นที่สองแล้วครับ
รุ่นนี้
ขึ้นไปไล่สามร้อย L เหมือนกัน
ห้ารอบสนามนะครับห้ารอบสนามก็เพียงพอ
เจ้าฟุกขึ้นไปไล่สามร้อย L เหมือนกัน
นะครับศรีมังกรจากนครปฐมขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งขณะนี้
อ่าเจ้าแฟบมาที่หก เจ้าแฟบมาที่หก
ตามด้วยพานุเดชแสงเพียร
ศรีมังกรจากนครปฐมขึ้นมาขณะนี้
เรามาดูกันว่าเจ้าฟุกจะไล่ที่หนึ่งเข้าไหม
อันดับสองพานุเดชแสงเพียรนะครับ อันดับสามใครเอ่ย
ระนาดยาวมาโชกเค
และอีกจ้า
มา
ร้อยเอาอยู่
พี่บอลมาดูพี่บอลมาดู
ดู
อันดับหนึ่งและสองนี่กินก็มาดูเพราะว่า
ดูโชกเคร้อยเอาอยู่ไหมโดดมิดมิดโดดมิดมิด
นี่ตำแหน่งแชมป์ค้ำคอทั้งคู่เลยทีเดียว
ที่สามสุกิจโสไก
โอ้นี่สมบูรณ์มากครับวันนี้รายการเขาที่เบสแอนดูโรสมบูรณ์ครับว่ามีนักแข่งมาร่วมรายการมากมายทีเดียว
ที่หกครับเจ้าแฟบ เร็วแป๊บนึงเร็ว ที่หนึ่งมาที่สองมาสามร้อย L ลงคู่
เอาละครับ
ตามด้วยสองสามศูนย์
สีมังกร
สุกิจโสไก
รถรถขนาดเดียวกัน
พานุเดชไปแล้ว เจ้าฟุกตลาดเขต
อายุพอๆกันนะ
เอาแล้ว
อ่าโอ้โหตอนนี้ต้องชนกันหน่อยแล้ว
เหวี่ยงเหลือเกินครับคันหน้าคันหลังไปแล้วโชคเคร้อยหน้าหลังนะครับ
โอ้โหนี่ ระหว่างอดีตพระเอกลิเกเก่าสอนสินใจกับนักแข่งมืออาชีพ
อ่า
โชคเคลอยหน้าหลังลอยไปแล้วลอยมิดไปแล้ว
ศิวกร โอ้โหแล้วเอาแล้วหนึ่งสองสามเออโอ้โหนี่เขารู้ทางรู้ร่องกันดีโอ้โห
เสียบในแล้วเจ้าฟุกเอาในแล้ว เอานอกเอานอกฟุกเอานอก ฟุกเอานอกไปแล้วครับลอยไปแล้ว ไปแล้ว
รถสูตรรถบังรถเอโดโลบ้านมันโดดได้อย่างนี้
ลอยได้ครับผมสามร้อย L
โอ้โห มีหมดเลยเน่เน่
ละนาดครับละนาดแซงละนาดนี่แหละครับสามร้อย
เข้าแดนก็รู้จักจังหวะกันดี เน่เขาเรียกว่าใสสะอาดเอาแล้ว
เออ เอาแล้ว
ไอ้บางคน ก่อนครับตอนนี้เอาเอาครับโอ้โห
โอ้โห มาจริง ๆครับ
นี่ นี่นะครับความมันระดับหนึ่งสองสามระวัง
300L 230สุกิโซไกมือโมโตคอร์ส
ตาอินกับตานาทะเลาะกันไอ้วัวไม่แดกโอ้โห
เสียบไหนไปแล้วทะเลาะกันกูเสียบไหน เจ้าฟุกแซงไปแล้ว
แน่
เจ้าฟุกขึ้นไหนไปเลย
มาแล้ว
คนเดียวยาวๆเจ้าฟุกนำที่หนึ่งแล้วรถเจ้าต้นมันแผว
อีกนะครับศิวกรท่าที่ทุกครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่
รถต้นมันแผว CF 300L ศูนย์โล
หนึ่งแล้ว พระเดชแสนเพียรกับเจ้าฟู่นะสุกิจโสกายวิมลช่างหยิกมาที่ห้า
ครับ
รถเดิมๆท่อใบเดียว
อ่าช่างหยิกมาที่สี่ครับตอนนี้ โอ้โหนี่เสือมาที่แปดครับตอนนี้ไล่เลียงเข้ามารถหนีทั้งหมดสิบกว่าคันครับ
โมโนคอร์ครับ 300L
เหลืออีกสองรอบสนามครับตอนนี้ผู้ชม
ท่อใบเดียวโช้คเคร้อยบายดี้บ้านโป่งครับ
เป็นเดดูโรรุ่นใหญ่ ใครดีใครอยู่ครับตอนนี้ประสบการณ์ทั้งคู่เลยเอาครับเจ้าฟู่พี่วิมล
นำที่หนึ่งแล้วครับตอนนี้ ขับขี่โดยฟุกตลาดเขต ร้อยอย่างเดียว
หมายเลขห้านี่เจ้าฟู่อายุ 17 ปี
โอ้โห
เป็นรุ่นน้องรักดีวันดีคืน
อย่า ดี
บอกอยากจะขึ้นแทนพี่เหลือเกินพี่ให้ผมขึ้นได้ไหมครับว่างั้น
ระนาดไปนิ่มๆครับระนาดไปนิ่มๆโช้คเคร้อย
ได้
เลยทีเดียว
รถสูโลครับไม่เอี่ยมครับดูครับ
ฟุกให้ผมขึ้นเถอะว่างั้น
ฝุ่นยังไม่เกาะเลยคันนี้ รถโชว์ที่ร้านดีบ้านโป่งเลยนะครับนี้
ไอ้พี่ พี่ฟุกบอกไม่ยอมเว้ย
ถ้าใครไปซื้ออะไรร้านผมจะเห็นครับที่จอดโชว์อยู่
เออ
วันนี้เจ้าของยกให้มาขี่เลยครับผม
เดี๋ยวที่ที่สิบหกพี่บอล
ลอยแล้วสุดๆครับโช้คเคร้อยนุ่มๆ
เดี๋ยวช่วงเบรกเราจะมีการปรับปรุงสนามด้วย
ได้ครับผมฟุด
รอบ
รอบ
ฟุด
สุดท้ายแล
สุดท้าย รอบสุด้ท้ายศิวกรช่างกิจที่ห้ารอบสุดท้าย
ว
เอาแล้ว
เจ้าแฟบยังไล่อยู่เจ้าแฟบยังไล่อยู่
นี่พอด อ่าพอดหรือใครเนี่ยโน้ตทัดแท่นหรือเปล่านะใส่เสื้อคล้ายๆกันนะครับรอบสุดท้าย
เก้าเก้าหลบด้วยครับเก้าเก้าหลบด้วยเก้าเก้าหลีกทางให้ด้วยครับรถเก้าเก้าครับเก้าเก้าหลีกทางให้หน่อยครับ
บอกเขากาบอกไปเออกูอีกแล้ว
เข้าละนาดแล้วครับรอบสุดท้ายครับ
คิดซ้ายแล้ว
เออ
เจ้าฟุกตลาดเขตครับละนาดนิ่มๆ
เอาครับมาดูที่รอบนี้ครับ ใครจะได้รับธงหมากรุกระหว่างมือฉมังสอนสิงห์ชัย กับดาวรุ่งพุ่งแรง
อ่าฟุกตลาดเขตตามด้วยสุกิโสไก
สุกิจโสไกรกับนั่นแล้วโหซ้ายขวาตอนนี้
สองสามศูนย์
วับไปมาปั๊บไปมาโอ้โห
โอ้โหเจ้านิวิปสวยงามมากครับเจ้าฟุก
นี่ครับประสบการณ์เหนือชั้นครับคุณผู้ชม
สุดๆครับพนักงานแสงเพียนเข้าไปแล้วสามร้อยเอลไปดี้บันโป่งครับ
นี่ ครับขอเชิญครับหนูล็อกเลยลูกหนูล็อกเลยนะ
รถจะต้นมันแถวขอบคุณครับเข้าที่หนึ่งนะครับผม
ขอเดชเสเพียร นะสุกิจโสไกรขอเชิญที่โพเดียมเลยครับ
โอ้โห
อ่าไอ้หนูโชว์ตัวนี้เลยลูก
ยอดครับ
อ่าเชิญครับที่สามเชิญครับที่สี่เชิญเลยครับ
วู้
ไอ้ห่า
ฮู้
นี่ขนาดมันเอาแรงมาจากไหนกันวะเนี่ยไอ้พวกขี่รถเนี่ยสองรุ่นสามรุ่นยัง
บายดีบันโป่งครับ เย็ด
กันเนี่ย โอ้โห
เคร้อยสุดๆครับเดิมๆรถศูนย์โล
แต่คอมกันเนี่ย
โอ้ยเอ็นเด็กรุ่นใหม่ทั้งนั้นจริงกำลังกระท่อมเนี่ย
เย้ ดูครับดูไหม
เดี๋ยวเรารอผลจะไปทางการเลยครับ
เจ็ดโดเจ็ดโลเห็นไหมเนี่ยเจ็ดโล.
อันดับหนึ่งอันดับสองไม่แน่นอนครับ